วิชาชีพอิสระคืออะไร และจะต้องยื่นภาษีแบบไหน ฟังคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง TAXBugnoms ครับคลิปนี้ชวนทุกคนมาคุยเรื่องของการยื่นภาษีเหมือนเดิมครับแต่เป็นการยื่นภาษีสำหรับอาชีพเฉพาะด้านเฉพาะทางหรือที่เขาเรียกว่าวิชาชีพอิสระครับคำนี้เนี่ยมันมีหลายความหมายและมักจะเข้าใจผิดกับคำว่าฟรีแลนซ์อยู่เสมอครับแต่มันจะเป็นไงเป็นแบบไหนฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับถ้าดูในสไลด์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างฟรีแลนซ์กับวิชาชีพอิสระเนี่ยมันมีความแตกต่างกันครับเล่าแบบนี้ก่อนนะครับเวลาพูดถึงคำว่าอาชีพอิสระกับวิชาชีพอิสระสองคำนี้เนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันเนาะอาชีพอิสระเนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้แหละที่มีการทำงานในลักษณะของเป็นอิสระไม่เป็นลูกจ้างใครจัดการเวลาอะไรแบบนี้ได้เองเนาะแต่ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าวิชาชีพอิสระเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีความหมายเฉพาะอยู่นะครับเวลาพูดถึงคำว่าวิชาชีพเมื่อไหร่นั่นแปลว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอีกสิ่งหนึ่งนั่นคือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครับซึ่งพอมันมีความแตกต่างกันแบบนี้เนาะดังนั้นวิชาชีพเนี่ยมันจะมีเส้นขีดของความเป็นลักษณะของการทำงานเป็นวิชาที่ชัดเจนกว่าถ้าภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่าอะไรนะ professional service มากกว่าอะไรแบบนี้ครับก็คือมีการทำงานในลักษณะของเฉพาะทางเฉพาะด้านมากกว่าและในทางภาษีครับทุกคนครับมันก็มีความแตกต่างกันแบบนั้นนั่นแหละครับซึ่งความแตกต่างที่ว่านี้มันก็เลยมีผลกับการยื่นภาษีครับถ้าดูรูปเนี่ยเราเห็นว่ามันมีการเปรียบเทียบความแตกต่างออกเป็นเงินได้สองประเภทครับเรามักจะเคยได้ยินบอกว่าเอ้ยเงินได้ตามกฎหมายแปดประเภทเนี่ยถ้าเป็นฟรีแลนซ์เป็นประเภทที่สองถ้าเป็นวิชาชีพอิสระเป็นประเภทที่หกซึ่งความแตกต่างตรงนี้นะครับถ้าเราลงรายละเอียดไปเนี่ยเราจะเห็นว่ารับทำงานตามที่ตกลงกันของประเภทที่สองเราจะเห็นว่าประเภทที่สองเป็นการรับจ้างหรือใช้แรงงานหรือทักษะของตัวเองเป็นหลักในขณะที่ประเภทที่หกเนี่ยมันจะมีลักษณะของการเป็นวิชาชีพหรือเฉพาะสาขาอาชีพเป็นด้านๆไปซึ่งถ้าเกิดไปดูในกฎหมายนะครับมาตรา สี่สิบวงเล็บหกของประมวลสรรพากรหรือว่ากฎหมายภาษีเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกว่าเงินได้จากวิชาชีพอิสระคือวิชาอะไรบ้างครับมีกฎหมายประกอบโรคศิลปะวิศวกรรมสถาปัตยกรรมบัญชีแล้วก็ปราณีตศิลปกรรมนะครับหรือวิชาชีพอิสระอื่นที่จะมีตามพระราชกฤษฎีกาอะไรว่าไปแต่ว่าปัจจุบันมันไม่ได้มีเพิ่มมันก็จะมีหกอาชีพตามนี้นะครับคำที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆแล้วก็จำกันก็คือเรื่องของคำว่าประกอบโรคศิลปะจริงๆหลายคนอาจจะจำเป็นคุณหมอเป็นแพทย์ถือว่าเป็นวิชาชีพอิสระอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่าใช่ไหมใช่แต่ไม่ได้แค่นั้นครับเพราะว่าคำว่าประกอบโรคศิลปะเนี่ยเอาจริงๆนะมันครอบคลุมมากกว่านั้นแล้วก็มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะคุณหมอพยาบาลนักกายภาพบำบัดเภสัชทันตะอะไรแบบนี้ถ้าเกิดใครก็ตามที่มีใบประกอบโรคศิลปะนะครับที่มันเข้าข่ายแบบที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการประกอบโรคศิลปะถือว่าเป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระเหมือนกับคุณหมอที่หลายๆคนเข้าใจนั่นแหละครับทีนี้ความแตกต่างกันระหว่างฟรีแลนซ์กับวิชาชีพอิสระเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ทักษะแรงงานของตัวเองเป็นหลักอันนี้จะเป็นฟรีแลนซ์ก็คือทำเองคนเดียวรับจบด้วยตัวเราคนเดียวในขณะที่ วิชาชีพอิสระหรือว่าประเภทที่ หก ทางด้านขวาเนี่ยนะครับจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญและความเชี่ยวชาญที่ว่านี้เนี่ยมันต้องมีต้นทุนอื่นด้วยคือหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยแค่เป็นความเชี่ยวชาญอย่างเดียวพอหรือเปล่าจริงๆถ้ามองในมุมของเงินได้กลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของต้นทุนอื่นๆด้วยนะครับอาจจะมีต้นทุนเรื่องของการทำธุรกิจถ้าเป็นคุณหมอก็มาต้องมีคลินิกเป็นของตัวเองนะหรือว่าต้องมีการเช่าสถานที่เพื่อเปิดเป็นคลินิกเป็นนักบัญชีก็ต้องมีการเปิดสำนักงานของตัวเองไม่ใช่แค่รับจ้างทั่วไปเฉยๆอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียดต้นทุนเพิ่มขึ้นหรืออาจจะมีเรื่องของการจ้างแรงงานมีลูกน้องมีพนักงานหรือมีต้นทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพที่เห็นได้ชัดอันนี้จะทำให้แบ่งแยกชัดเจนระหว่างอาชีพอิสระกับวิชาชีพอิสระได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับสิ่งสำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้ที่ต้องรู้ไว้ก็คือว่าเมื่อเป็นวิชาชีพอิสระหรือว่าประเภทที่หกแล้วเนี่ยมันสามารถหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่าการเป็นฟรีแลนซ์ครับถ้าเกิดใครจำได้นะครับจะเห็นว่าฟรีแลนซ์เนี่ยหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแล้วก็เอาตรงนี้ไปรวมกับส่วนของเงินเดือนด้วยเนาะดังนั้นในกลุ่มของฟรีแลนซ์จะเป็นอัตราเหมาที่ค่อนข้างน้อยแต่ในทางกลับกันครับวิชาชีพอิสระเมื่อกี้ครับสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาก็ได้แล้วก็แบบตามจริงก็ได้จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเงินได้ประเภทที่หกนะครับถ้าเป็นเหมาหักได้ในสองอัตราคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของกลุ่มที่มีการประกอบโรคศิลปะแต่กลุ่มที่เหลืออีกห้าตัวที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีนะครับทนายความปราณีศิลป์วิศวะสถาปัตย์นะครับห้าตัวที่เหลือเนี่ยหักเหมาได้ในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทั้งหมดหกตัวนี้นะครับสามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ด้วยถ้าอยากหักค่าใช้จ่ายตามจริงครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นจุดหนึ่งที่ฝั่งของวิชาชีพอิสระเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการหักค่าใช้จ่ายที่มากกว่าในกลุ่มของฟรีแลนซ์ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถใช้ในการวางแผนภาษีได้สำหรับคนที่เป็นกลุ่มวิชาชีพอิสระแบบนี้ครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีตัวอย่างยื่นภาษีไหมจะยื่นยังไงกรอกแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองกรอกข้อมูลกันดูเลยครับผมอันดับแรกนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรกันก่อนนะครับเราจะมาลองตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับว่าในระบบ My Tax Account เนี่ยเขามีข้อมูลของวิชาชีพอิสระกลุ่มนี้หรือเปล่าครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้ของแม่ไปขโมยของแม่มาเพราะแม่ทำบัญชีนะก็เลยเอาของแม่มาลองกรอกให้ดูนะครับผมเมื่อกรอกทุกอย่างเรียบร้อยก็เข้าสู่ระบบครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับเป็น pop-up แจ้งเตือนว่าให้ยอมรับเงื่อนไขก็ต้องยอมรับเนาะเพราะเราทำอะไรไม่ได้ยอมรับเรียบร้อยนะครับก็มาดูต่อนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆที่เขาบอกว่ามีอะไรเข้าสู่ระบบเข้าอะไรแบบนี้บ้างนะครับก็ยอมรับไปนะฮะเริ่มมาตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยื่นแบบกันดูครับอันนี้เนี่ยมีข้อมูลนะฮะส่วนตัวครอบครัวการออมการลงทุนนะครับดอกเบี้ยเงินกู้ยืมมาตรการช็อปดีมีคืนทีนี้ระบบมาเริ่มเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลรายได้นะครับล่าสุดกรมสรรพากรเนี่ยต้องใช้ข้อมูล Digital ไอ ดี นะครับถึงจะสามารถยืนยันตัวตนได้ไม่งั้นไม่สามารถกรอกได้ครับเรียบร้อยฮะจัดการต่อฮะเรายืนยันผ่านแอปพลิเคชันธนาคารนะครับเรียบร้อยเราก็เข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกอันที่เราเคยยืนยันไว้นะครับหลังจากนั้นนะก็กดยืนยันนะฮะแล้วก็ดำเนินการต่อลองดูฮะธนาคารก็จะเด้งมาที่มือถือฮะยืนยันแล้วครับและก็ยอมรับฮะส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ยืนยันเรียบร้อยแล้วขึ้นมาแล้วครับผมเข้าไปดูข้อมูลครับพอเรายืนยันเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลรายได้ได้นี่มาแล้ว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 ตรงไหมตรงไหมนะฮะเราเข้ามาแล้วนะฮะมีบริษัทพี่หนอมด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าข้อมูลมันตรงกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันทีนี้เนี่ยเวลาดูตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่เขาแจ้งบอกว่าเป็นรายได้จากทรัพย์สินเนาะธุรกิจอาชีพอิสระซึ่งถ้าเกิดใครเป็นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ครับเข้าไปยื่นแบบได้นะฮะในระบบของกรมสรรพากรเลยนะครับเดี๋ยวเราใช้ข้อมูลตรงนี้ไปยื่นดูแต่ก่อนจะไปยื่นแนะนำแบบนี้ก่อนคือต้องตรวจสอบกับข้อมูลที่เรามีก่อนอย่างเช่นเคสนี้เนี่ยเขามีข้อมูลอยู่เต็มไปหมดเลยเราก็เช็คความถูกต้องของข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะลองมาดูกันนะฮะพอเช็คทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถนะเลือกให้มันยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนอันนี้เป็นเรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากเราไม่ได้ใช้เราก็เอาออกไปนะฮะเราก็ยื่นอันนี้ครับทีนี้ในในกลุ่มของกลุ่มวิชาชีพอิสระเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้ามันตรงเราสามารถเลือกเงินได้ได้นะครับอันนี้เป็นกลุ่มของ สี่สิบวงเล็บหกนี่นะฮะแล้วก็เลือกประเภทเงินได้นะครับถ้าเราเป็นบัญชีโอเคเราก็เลือกไปนะถ้าคนมีเยอะๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะมันก็จะเหนื่อยมากนะ ตรวจสอบลดหย่อนนะลดหย่อนตรงนี้ถ้าเป็นลดหย่อนเราไม่ใช้เราออกเนาะเพราะว่ามันเป็นค่าโทรศัพท์อันนี้ไม่เกี่ยวไม่สามารถใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้แล้วก็ออกนะตรงไปตรงมาเลือกทุกอย่างเรียบร้อยคลิกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้ครับยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลครับข้อมูลมันก็จะวิ่งปรี๊
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมาแล้วตอนนี้กำลังนำเข้าข้อมูลนะครับทุกคนครับ
A few moments later.
ตรงนี้ก็เลือกสถานะเลือกข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับจะเห็นว่าข้อมูลมันมาแบบนี้เลยนะครับให้เราสามารถกดเข้าไปแก้ไขข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับถ้าดึงมาแล้วไม่ถูกต้องแต่ว่าถ้าถูกต้องก็ปล่อยเข้าไปสำหรับกลุ่มวิชาชีพอิสระมันคือตรงนี้เนาะเราก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับในเคสนี้เนี่ยเขาก็จะกรอกให้เราเป็นแต่ละรายการเลยเนาะซึ่งอันนี้เขาสามารถกรอกได้ทั้งหมดเขาก็จะดึงมานี่เป็นสิบรายการสิบเอ็ดรายการก็กรอกเข้าไปได้นั้นถ้าต่อไปนี้ใครได้ใบหักค่าใช้จ่ายสามารถกรอกแยกเป็นใบแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วมากๆนะฮะสำหรับคนที่มีหลักฐานการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นละกันนะครับในมุมของการเลือกหักค่าใช้จ่ายเนี่ยแต่ละรายการมันก็หักค่าใช้จ่ายแตกต่างกันได้ซึ่งโดยทั่วไปต้องบอกแบบนี้โดยทั่วไปมันควรจะหักแบบเดียวกันถ้าเป็นเงินได้ประเภทเดียวกันเนาะในเคสนี้ทางเลือกของการหักค่าใช้จ่ายวิชาชีพอิสระที่เป็นส่วนของบัญชีจะหักแบบเหมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหักตามจริงก็ได้นะครับเอาที่เราคิดว่าเหมาะสมตรงตามนั้นนะครับแต่ว่าโดยหลักการโดยทั่วไปถ้ามันเป็นเงินได้ประเภทเดียวกันมีที่มาเหมือนกันเนี่ยการหักค่าใช้จ่ายมันควรจะเป็นแบบเดียวกันจะได้เข้าใจได้แล้วก็ไม่ผิดพลาดนะครับประมาณนี้เมื่อกรอกรายได้เสร็จนะครับก็ไปต่อเลยครับอันนี้ก็จะยื่นเหมือนกับการยื่นภาษีตามปกตินะครับทีนี้ค่าลดหย่อนก็มาด้วยนะครับตัวเมื่อกี้ที่เรากรอกไว้ก็จะมาทั้งหมดนะครับตัวไหนไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับแล้วก็แบบชำระไว้แล้วถ้าไม่มีก็ถัดไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมาเข้าสู่หน้าสุดท้ายของการยื่นภาษีนะครับก็จะเห็นว่าภาษีต้องชำระเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้คืนเท่าไหร่อันนี้เป็นรายละเอียดเนาะดังนั้นถ้าเช็คให้ดีก็จะเห็นว่าเคสนี้เนี่ยเขาได้คืนภาษีก็สามารถเลือกที่จะต้องการขอคืนนะครับแล้วก็อุดหนุนพรรคการเมืองได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีภาษีต้องชำระก็เลือกพรรคที่เขาอยากอุดหนุนได้ถ้าใครอยากเลือกก็จะเหมือนการยื่นแบบตามปกติดังนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรเข้าใจว่าถ้ามาถึงตรงนี้ได้ก็น่าจะยื่นเป็นกันหมดแล้วดังนั้นสรุปทั้งหมดนะครับอันดับแรกสิ่งต้องรู้คือเรื่องของวิชาชีพอิสระนะครับวิชาชีพอิสระไม่ใช่ฟรีแลนซ์ไม่ใช่อาชีพอิสระแต่เป็นวิชาเฉพาะด้านนะครับที่กฎหมายกำหนดให้เป็นเงินได้อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งต้องมีต้นทุนนะมีเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพรวมถึงเป็นอาชีพที่มีมาตรฐานมีใบอนุญาตมีอะไรต่างๆตามที่กำหนดไว้ทั้งหมดก็มีหกอาชีพตามที่เล่าไปในตอนต้นคลิปนะครับอันที่สองคือเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายครับวิชาชีพอิสระเนี่ยสามารถหักค่าใช้จ่ายได้สองแบบนะครับแบบเหมาก็ได้หรือแบบตามจริงก็ได้ดังนั้นเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นเหมาหรือตามจริงก็ได้เป็นแบบปีต่อปีเนาะเอาที่เราสะดวกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะหักค่าใช้จ่ายตามจริงเน้นไว้นิดนึงว่าต้องมีหลักฐานแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆครบถ้วนด้วยครับหลังจากนั้นการยื่นภาษีเนี่ยก็เหมือนกับเงินได้ประเภทอื่นๆครับก็คือกรอกรายการค่าลดหย่อนกรอกอะไรแบบนี้ไปนะครับแล้วก็มาเช็คการคำนวณภาษีอีกทีในตอนท้ายครับจ่ายเพิ่มหรือขอคืนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะคำนวณมาได้มากเท่าไหร่แล้วก็ถูกหักภาษีไว้เท่าไหร่นะครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะฝากนิดเดียวครับฝากเป็นกำลังใจพี่หนอมครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับหรือว่าจะส่ง Super Thanks Super Chat นะครับส่งดาวส่งอะไรมาก็ได้ในแพลตฟอร์มที่ดูอยู่ครับแต่ถ้าเกิดจะไม่ส่งก็ไม่ผิดนะครับขอนิดเดียวครับขอแค่กดติดตาม TAXBugnoms ไว้ก็ยินดีมากๆแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ